สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับ กับเซียนตัวใหญ่นะครับ วันนี้ผมได้พระกรุวัดตะไกรนะครับกรุวัดตะไกรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็ถือว่าเป็นวัดโบราณนะฮะถือว่าเป็นวัดโบราณนะครับ ก็หลักฐานในการสร้างก็ไม่ปรากฏชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ว่าสร้างขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ แต่ก็ดูจากเขาเรียกว่าไง พิจารณาจากหลักฐานทางพวกสถาปัตยกรรมนะครับนะก็สันนิษฐานว่าน่าจะอยู่ในสร้างในสมัยประมาณอยุธยาตอนกลางนะครับ พระกรุวัดตะไกรเนี่ยนะครับ แต่กูออกมาเนี่ยนะครับ ครั้งแรกเนี่ยประมาณปีพุทธศักราช 2470 นะครับ คือเขาจะแตกกุหลายครั้งอะนะครับ ครั้งแรกแตก 2470 ก็เขาตีเป็นกูเก่า กูเก่ากูใหม่นี่เขาจะแบ่งกันที่ปี 2500 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกูไหนก็ช่างนะครับ ถ้าก่อน 2500 ก็จะตีเป็นกูเก่า ถ้าหลัง 2500 ก็เป็นกูใหม่ จริงก็สร้างในยุคเดียวกันนั่นแหละนะครับ แต่ขึ้นกันคนละเวลาเท่านั้นเองนะครับ กูวัดตะไกรก็จะที่ค้นพบก็จะมีพิมพ์หน้าครุฑพิมพ์หน้ามงคลหน้าฤาษีนะครับ แล้วก็ยังมีพระอีกหลายพิมพ์นะครับมันจะเป็นพระพิมพ์หลวงพ่อโตหลวงพ่อโตบางกระทิงนะครับพระโป้นะครับ แต่คือพวกนี้เขาจะแยกกันตรง ถ้าเป็นกู่วัดตะไก่เนี่ยนะครับก็จะมีรูนะครับ ก็จะมีรูไม้งัดไม้เสียบนะครับ มีรูงัดขึ้นมานะครับ มีรูเอางัดขึ้นมาเนี่ยจากนี่นะฮะที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ พระกุวัดตะไกรก็ถือว่าเป็นพระที่คำว่าพระกุเนี่ยนะครับ สายทางของอยุธยาเนี่ยก็ถือว่าสายเหนียวคงกระพันนะครับ สายเหนียวคงกระพันอยู่แล้วสายทางสายอยุธยาเนี่ยแมลงวันไม่ได้กินเลือดเนี่ยนะครับวัดตะไกรนี่มีการเล่นหากันมานานแล้วนะฮะมีการเล่นหากันมานานแล้วนะครับองค์นี้ก็สวยดีนะครับ เนื้อหามวลสารเขาจัดจ้านดีนะครับ บางทีในการดูพระกุมันก็แล้วแต่ความชอบด้วยนะครับ ผมก็ชอบดูโซนเนื้อจัดๆอะไรประมาณนี้นะครับ ดูแล้วมันดูแล้วสนุกดีนะฮะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ